ปัญหาการจราจรติดขัดในกรุงเทพมหานครเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการเมือง ที่ทำให้เห็นภาพโครงสร้างปัญหาทั้งหมดของสังคมไทย การที่รัฐบาลและผู้บริหารกทมไม่ว่าจะชุดใดก็ตาม ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ สะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องในความเข้าใจการแก้ปัญหาจากต้นตออย่างแท้จริง
สถิติจำนวนรถยนต์จดทะเบียนใหม่ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2553 ถึง 2557 มีอัตราเพิ่มขึ้นดังนี้ ปี 2553 จำนวน 247,121 คัน ปี 2554 จำนวน 352,310 คัน ปี 2555 392,376 คัน ปี 2556 579,158 คัน และปี 2557 581,126 คัน เฉลี่ยโดยรวมอัตราการเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 17.40
และกลุ่มคนที่น่าจับตามองในขณะนี้ เพราะการตัดสินใจของพวกเขาจะมีผลต่อปริมาณของรถที่เพิ่มขึ้นในท้องถนน และปัญหาการจราจรติดขัดในอนาคต นั่นก็คือกลุ่มนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาและเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน
ก็ถือว่าจำเป็นครับเพราะมากับเพื่อนสี่คน ถ้าตกอาทิตย์หนึ่งถ้าเปรียบกับพวกค่าวินมันจะคุ้มกว่า
ก็จะหักลบ
หักลบโอเคกว่า
แล้วในอนาคตคิดว่าจะใช้รถส่วนตัวเพื่อเดินทางไปทำงานด้วยหรือเปล่า
น่าจะครับ
ผมว่ามันก็สะดวกดีนะครับ เพราะว่า ขับรถมาเองเนี่ยครับมันก็สบายไม่ต้องรอรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกกว่ากันนะครับสำหรับการไปงานอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ความรวดเร็วใช่ไหมครับ ผมก็ ขับรถไปจะสะดวกกว่า
อันนี้ต้องดูอีกทีครับว่า สถานที่ทำงานมันอยู่ใกล้ที่พักเราหรือเปล่า ครับผม
ซื้อครับคิดว่าจะซื้อ
เพราะว่า
เพราะว่า สะดวกแล้วก็ น่าจะจัดการเวลาได้ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถ สาธารณะ น่าจะเข้าไม่ถึงแถวที่บ้านที่อยู่
จากข้อมูลดังกล่าวจะเห็นได้ว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของนักศึกษาที่สัญจรอยู่ในกรุงเทพมหานครเลือกใช้รถยนต์ส่วนบุคคล คือ 1. ความสะดวกสบาย 2. การควบคุมและจัดสรรเวลาด้วยตนเอง 3. ค่านิยมทางสังคม 4. การเข้าถึงและปริมาณของระบบขนส่งสาธารณะยังไม่เพียงพอ
ตัวเองก็คิดว่าอาจจะเพิ่มภาระค่าใช้จ่าย มากขึ้นทั้งค่าน้ำมันค่าซ่อมบำรุงต่างๆ
โอเค
ก็ถ้างานที่ต้องทำมันต้องใช้ก็มีความจำเป็นจะต้องซื้อครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวก็ รถสาธารณะดีกว่ารถเพิ่มขึ้นคนใช้รถมากขึ้นแต่ว่า ในขณะที่ทางก็ยังเหมือนเดิมเส้นทางก็ยังมีเท่าเดิมมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ปัญหาที่เกิดตามมาหลังจากการตัดสินใจซื้อรถยนต์ส่วนบุคคล เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอาจยังไม่เพียงพอสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน มีรายได้เป็นของตนเอง เช่น 1. เงินดาวน์ 2. ค่าผ่อนชำระซื้อกู้รถยนต์ 3. ค่าน้ำมัน แก๊ส และค่าธรรมเนียมเดินทาง 4. ค่าดูแลบำรุงรักษารถยนต์ 5. ค่าประกันภัย และ 6. ค่าใช้จ่ายในการต่อทะเบียน เมื่อมีการรับผิดชอบรายจ่ายในส่วนนี้มากขึ้น จะส่งผลต่อความต้องการรายได้ที่มากขึ้น และกระทบถึงภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศ รวมไปถึงปัญหาจราจรติดขัดที่ทวีคูณมากขึ้น ด้านนายจตุรัน แจ่มไพบูลย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านจราจรและขนส่งบริษัททีมโลจิสติกส์แอนด์ทรานสปอร์ต จำกัด กล่าวว่า ทุกวันนี้รูปแบบการเดินทางที่สำคัญที่สุดของคนกรุงเทพมหานคร คือรถยนต์ส่วนตัวคิดเป็น 41% รองลงมาคือ รถเมล์ 35% ส่วนรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าใต้ดินมีสัดส่วนในการใช้เพียง 8.7% จะเห็นว่าระบบหลักยังคงเป็นรถประจำทางและรถส่วนตัว สถิติจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2557 มีอัตราลดลงดังนี้ ปี 2553 88,694 คน ปี 2554 81,903 คน ปี 2555 74,889 คน ปี 2556 64,768 คน และปี 2557 23,548 คน เฉลี่ยโดยรวมอัตราการลดลงคิดเป็นร้อยละ 28.37 สอดคล้องกับความเห็นของนายวัชรินทร์ บรรพต ผู้อำนวยการสำนักงานออกแบบสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร ที่เห็นว่าการจราจรติดขัดเป็นปัญหาที่สะสมมานาน พร้อมกับประชากรและจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน ประชากรในเมืองหลวงนี้มีมากกว่า 13-14 ล้านคน ขณะที่รถยนต์ที่จดทะเบียนใหม่ในกรุงเทพมหานครมีจำนวนถึง 8 ล้านคน แต่ถนนในกรุงเทพมหานครรองรับปริมาณรถยนต์ได้เพียง 2.6 ล้านคันเท่านั้น ทั้งนี้แม้กรุงเทพจะมีรถไฟฟ้า แต่ที่เป็นอยู่ยังไม่เพียงพอเมื่อเทียบจำนวนผู้ใช้งานในแต่ละวัน จากความคิดเห็นของตัวแทนนักศึกษาที่ใกล้เข้าสู่ช่วงจบการศึกษาและเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน มีแนวโน้มการตัดสินใจใช้รถส่วนบุคคลที่ใกล้เคียงกัน แต่ส่วนใหญ่ก็มองเห็นถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต ทั้งภาระหน้าที่ของตนเองที่เพิ่มขึ้น และปัญหาการจราจรที่ติดขัดต่อสังคม หากมีการระดมปรับปรุงและพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้น อาจทำให้นักศึกษาหรือประชาชนในกรุงเทพมหานครหลายคน หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนมากขึ้น ส่งผลให้ช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัด ซึ่งเป็นการแก้ไขจากต้นตออย่างแท้จริง
จากที่มาปัญหาและแนวทางการแก้ไขที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่ หากท่านเป็นนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษา การตัดสินใจซื้อรถสักคันหนึ่ง เราต้องคำนึงถึงปัจจัยใดบ้าง เราสามารถรับผิดชอบต่อภาระค่าใช้จ่าย หรือรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้หรือไม่ หากไตร่ตรองดูแล้วมีทางเลือกที่ดีต่อคุณภาพชีวิต และสภาพเศรษฐกิจโดยรวมมากกว่า คุณจะตัดสินใจอย่างไร แล้วพบกันใหม่ ชนาการลวงบรรจแสงรายงาน
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.